3
3 2
1 ไปค่ะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วขบวนแรกของเราน้องซีน้องเอมี่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับผมอ้าวมาที่คันต่อมา
และตามมาด้วยหมายเลข 44
44 ครับผมวันนี้มีการแต่งรถมาด้วยนะเนี่ย
ไปคนเดียวเลยเหรอคะพี่
โอ้
มั่นใจข้างหลังข้างหลังมีข้างหลังมาด้วยนะคะ
น่าจะไปรับ มีการตกแต่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวตากล้องระวังบั้นท้ายนิดนึงนะคะ
ครับผมอ้าวคันต่อมาเลยครับ
คันต่อมา นี่ก็มาจากนครปฐมเหมือนกัน
03 ครับผม
มาจากนครปฐมนะ คะ
bye bye ครับ
จริงๆน่าจะให้ไปรอที่พระราชวังได้เลยนะเนี่ยนะ
<laughs> อ้าวคันต่อมาได้เลยนะครับ
หมายเลข06ค่ะ
ครับผมคันต่อไปนี่ผมไม่ค่อยคุ้นเลย
เลขสวยนะ ไม่ค่อยคุ้นเลยเหรอคะ
น่า
ทำไมอะคะคะอ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขับขี่ปลอดภัยครับ
ค่ะ
แล้วคันต่อมาครับ59นะครับเดินทางปลอดภัยกี่คนครับเนี่ย
โอ้โห น้องจีน้องจี5ชีวิตนะคะน่ารักมา
อันแน่
ก
โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ น้องอาร์มนี่เป็นขวัญใจเด็กๆวันนี้เด็กๆเป็นลูกคุณผู้ฟังมาถามหาพี่อาร์มพี่อาร์มกันแต่เช้าเลยนะคะ
มาแล้วครับคันนี้ ครับ
เนี่ยยิ้มหวานให้กล้องด้วยนะคะโชคดีขัอให้ได้รางวัลทุกคนทุกคันนะคะ
โชคดีครับโชคดีนะคร บ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ขออย่างเดียวค่ะ Navigator